สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ นะครับผม เกมอัปเดตเสร็จแล้วนะฮะ ก็ได้รับแล้ว หนึ่งร้อย ทองนะผม นะฮะ หนึ่งร้อย ทองมาแล้วตัวนี้นะครับ นาน สิบสี่ วันก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะผม รับไปวันละร้อย วันละร้อยนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะ <laughs> ล็อกอินทุกวันนะนะผม โอเค เรามาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่นะ อันดับแรกก็ต้องรับก่อน หนึ่งร้อย ทองรับไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย รับครบ สิบสี่ วันก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เหนาะๆเลยนะผม เปิด Iconic สบาย นั้นก็จะมี Matchday Matchday Serie A Team นะครับ Serie A Team Serie A Team ยูเว่ ยูเว่ เอายูเว่ เอายูเว่ <laughs> มีเลือกด้วยนะ มีเลือกด้วยนะผม โอเค อ้าว เป็นนักเตะของ ของยูเว่ทั้งหมดนะครับ โอเคไป รางวัลที่ได้ก็จะเป็นประมาณ สองร้อย ทองเลยที่บอกนะผม นะฮะ สี่ร้อย เอ้ย สี่สิบ สี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะผม ก็ สองร้อย พอดีนะ อันนี้ แล้วก็มีอีเวนต์ อีเวนต์มาใหม่ครับผม Rookie Challenge นะครับผม อันนี้ แจก แจก แจกบอลดำหนึ่งลูกนะผม โอเค Rookie Rookie แล้วก็มี Open Challenge แจก ห้าหมื่น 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 เป็น หนึ่งแสนห้านะผม เนาะเนาะบอลดำหนึ่งลูก แล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น จี พี นะครับผม แล้วก็จะมี Event Mode นะฮะ Event Mode Serie A Team Tour แล้วก็ Serie A Team Challenge ตัว Challenge จะแจก อืม น่าจะเหมือนเดิมแหละตัวเนี้ย นี่ไง Silver Ball Gold Ball เหมือนเดิม แล้วก็จะมี Event Tour นะผม แจกสองเท่าอีกแล้วนะ แจกตัวเทรนเนอร์สองเท่า นะ เล่นจบก็จะได้ อ่า เทรนเนอร์เยอะแยะมากมายแน่นอน แล้วก็มี อ่า ไหนวะ มีตัวห้าดาวครับผม แจกห้าดาว สองอันนะผม หายากอยู่นะ ห้าดาวนะผม ห้าดาวหายากนะ นะฮะ อันนี้ สามหมื่นป่ะวะ สามหมื่นแต้มป่ะ สามหมื่นนะผม อันนี้ได้สองนะ action อีกสองก็จะเป็นห้าดาวคู่สี่ ห้าดาวสี่อันเลยนะ ห้าดาวสี่อันเลยนะ ห้าดาวคูณสี่เลยนะ นี่ไง สองสองเป็นสี่นะผม แจกเทรนเนอร์ห้าดาวคูณสี่ว่ะ นะ หมดแล้ว แล้วก็จะมี มี Iconic เนี่ยตัวเดิมนะ Iconic Moment ตัวเดิม แล้วก็จะเป็นบล็อกดอครับผม Serie A Team Star ฮะนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม อันนี้เปิดไป full team ยูเว่ full team ยูเว่ แล้วก็ full team ยูเว่ <laughs> มีอื่นไหมวะ น่าจะไม่มีนะ อินเตอร์มิลาน นะ เอ ซี ไม่เห็นเลยปะ มีบางตัวบางคน นะครับผม แต่หลักๆเลยก็คือ full team ยูเว่แน่นอน นะฮะตัวนี้ โอเค ที่มาใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะลงสมัคร อ่า ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นสองก็ทักไปในเพจได้นะครับผม วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย let's go.